สมมติอันนี้มัน29จากนั้น25กลายเป็น เออแหมไอ้สัตว์ เนี่ยเจอไอ้เหี้ยตั้มแล้วกูดี
มาช้อปปิ้งอะไรเนี่ย
เออ เมียบอกจะใกล้วันพระแล้ว ให้มาซื้อพวงมาลัย
เออ <laughs> พวงมาลัย
นี่กูก็เลยมาซื้อพวงมาลัย
อ่ะเหรอ
เออใช่วันพระ
ไอสัตว์นี่ อย่างนี้ตามสี่แยกก็มีขายนะ
เออแต่ร้านเขาแปลกนะเขาบอกต้องเอาคอไปด้วยนี่กูไม่ได้คอมาอีก
ทำไม <laughs> อ่ะเหรอ
เออ
นี
เออ่
คุณช่วยบอกแฟนๆช่องผมหน่อยว่าตอนนี้คุณมี Honda นะไว้ในครอบครองแล้วใช่ไหมมีแต่คนเขาถามมาฮะ
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมนี่เลยนี่คุณมาช้อปปิ้งพวงมาลัยเลยเหรอเนี่ยนี่เอาไปใส่
มีแล้วครับ ครับผม
Honda รถคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ แต่ว่า เรื่องมาออกคลิปเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะ
ได้ครับ
เออเพราะมีคนถามมาเยอะเหลือเกินกูก็เลยให้คำตอบจากพี่ยัดพูดเองดีกว่า
เดี๋ยว อือฮึ
ว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวออกแน่นอน
ออกแน่นอนครับ
ออกแน่นอน
มีอะไรออกจากบ้านแน่นอนครับ
<laughs>
โอ้
วันนี้มาช็อปแค่อย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับแค่นี้พอแล้วครับโอ้ตั้ม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เอ
โอ้
อ
ทำไมเมื่อก่อนเราไม่เล่นวัตถุวันนี้
เฮ้ยก็เราโหใครจะไปรู้อย่างที่เขาบอกรู้อะไรไม่สู้รู้งี้
<laughs> รู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้
นี่จริงๆพี่ยาชอบแบบนี้
เออ ใช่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 พี่ชอบอี
ชอบ EF
สวัสดีครับพี่
นี่ครับเดี๋ยวให้พี่ยัดถ่ายรูปก่อนนะครับตรงนี้ก็ นี่ครับ มีงาน Honda Vintage พอดีนะฮะ นี่ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้พี่ยัดเขาถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ Street Dog Market นะครับที่อิชิบะ Station กม. 9ก็เป็น feel แบบเปิดท้ายขายของนะฮะแบบนี้ครับ ได้ feel อารมณ์ยุควัยรุ่น 90 และด้านนี้ก็มีงาน Honda 80 พอดี นะครับ นี่
นี่กูชอบคันนี้
ไหน
นี่
และเฮียที่จะช็อปแบบนี้อีกไหมครับ
กูชอบคันนี้สวัสดีครับ
ขับซ้ายด้วยคันนี้สวัสดีครับ
ขับสายรถแท้
นี่คันนี้
กูชอบคันนี้
คนนี้เขาตัวจริงเรื่อง EF อยู่แล้วสวัสดีครับ
ขายได้ยังสุดยอดเลย
<laughs> ชอบไหม
500,000 500,000ผมให้เลย
<laughs>
500,000ผมให้เลยพี่
เดี๋ยวมีเกียร์เต้มาจอดข้างในได้อยู่ใช่ไหม
ข้างในเหรอ
ได้
เนี่ย
โดนไหมโดนไหม
โดนนี่
โดน
โดน
โดนเมียด่าอีก
ใช่เฮีย
<laughs> แล้วจอดไหนเนี่ย
แต่เอาจริงๆนะกูชอบตัวนี้ แต่เสือกไม่ได้ตัวนี้
ไปซื้อตัวอื่นมาแทน
แต่ได้ตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าได้ตัวไหนมา
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน แล้วรถอยู่ไหน
รถอยู่รถอยู่ไหนวะอยู่นู่นรถอยู่นู่น
รถอยู่ไหน แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจะเก่ากว่าพวก EF เมื่อกี้อันนี้เป็น
โอ้ต้องบอกก่อนไม่ได้เรื่องมากนะแต่ว่าอยากได้แบบสองประตู
อ๋อ
สองประตู
โอ้ตูเอาจริงๆนะ กูติดปัญหาเรื่องรถเก่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่หลวงเลยคือกูอยากได้รถที่มันติดฟิล์มดำสนิทได้เลย
เรื่อง
รถเก่ามันติดไม่ได้ไง
มันติดไม่ได้
กูอยากได้ฟิล์มดำสนิทหรือเปล่าเพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะกูกลัววันไหนเนี่ยพวกแฟนคลับแม่งเห็นแล้วคนในรถแม่งไม่ใช่เมียกูเนี่ย
<laughs> อ้าวแสดงว่าเรายังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ดิ
ไม่มีไงเผื่อบางทีแบบมีคนอาศัยอยู่ข้างทางแล้วกูรับเขาไปส่ง
อ๋อ นี่รถกูใสสองคันเพราะกู
เอา
มั่นใจในตัวเอง
มึงไม่เคยดูคลิปแบบ
<laughs>
ทางเดียวกันไปด้วยกันเราประหยัดไงช่วยโลกใช่ป่ะสมมติกูไปเจอคนเขาอยู่รอรถอยู่กูพาไปส่ง
อ๋อ อ่าอ่า
เนี่ยพอแฟนคลับแม่งเห็นรถกูถ่ายรูปปุ๊บอ้าวในรถไม่ใช่เมียกูกูโดนอีก
เอ้าแล้วมึงจะไปกลัวอะไรในเมื่อมึงทำความดี
บางทีเมียก็ไม่เข้าใจไง
ต้องใช้เวลาเคลียร์กันยาว
เนี่ยก็เลยแบบจะติดฟิล์มดำรถเก่าก็ไม่สวย
ไม่สวยไม่สวย
ก็ทำอะไรไม่ได้ หรือเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลของเมียกูด้วยก็ได้
ที่ให้ซื้อรถเก่า
ซื้อรถเก่าเพราะว่าแม่งเกียร์ติดฟิล์มไม่ได้ ไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้พี่ยัดมาเดินช้อปปิ้งที่นี่ด้วย
อ๋อฮะ
ก็ได้พวงมาลัยและคอไป ก็เดี๋ยว
กูมาที่นี่ได้ไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ชีวิตมันโคตรงงเลยนะ
กูยังงงเลยมันนี่ไม่ได้นัดมาเลยนะอยู่ดีมันเดินมาเจอที่ตลาดเฉยๆ
โทรหาพี่เขานัดหาของแล้วเขาบอกว่ามางานเปล่างานอะไรวะ
<laughs> กูก็งงว่ามึงมาได้ไงมาโผล่นี่ได้ไง
งานอะไรวะ มีงานอ๋อมีงานรถพี่โอ้โห
แล้วเดี๋ยว ไว้ เอางี้ก่อน Honda Fest อยากไปไหม
อยากอยู่
อยากไป
อยากไปหาเรื่อง
ถ้าไป อยากไปหาเรื่อง
อยากไปหาเรื่อง
อยากไปเสพว่าอะไรวะลัทธิ Honda เขาเป็นไงใช่ไหม ลองดูถ้ามีเวลาว่างก็ไปเพราะกูไปอยู่แล้ว
อ๋อได้
แล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องคลิปเรื่องรถอะไรเดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวพี่ยัดพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันแน่นอนแหละไม่ต้องกลัวหรอก
แต่ เรื่อง Honda Day นี่กูต้องไปยื่นเสนอเมียก่อนนะเพราะเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
<laughs> อ๋อลองดูเพราะมันนี่วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้ว
26ใช่ไหม
จริงๆมัน2 วันวันแรกเขาจะเป็นลงพีระกันไปวิ่งเล่นแต่วันที่2จะเป็น festival ไปแบบไปจอดรถไปโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้กูพาลูกไปวิ่งเล่นได้ดิ
ก็แล้วแต่
เขาบอกวันแรกก็พาอะไรไปวิ่งเล่นได้ใช่ไหม
เอารถไปวิ่งเล่น
อ๋อเอารถไปวิ่งเล่น
มึงเอาไปคินไปวิ่งเล่นในแท็กก็โดนชนในห่าไอ้สัส
อ๋อกูนึกว่าเป็นวัน <laughs> วิ่งเล่นได้เอาลูกไปวิ่งเล่น
เดี๋ยวก่อนนะนี่เดินมาตั้งนานรถมึงจอดไกลยังวะ
เนี่ยนี
คันนี้เหรอ่ รถไม่น่าจะใช่อ่ะงั้นแค่นี้แล้วกัน
เฮ้ย อันนี้รถใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไว้ตามนั้นไว้เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวไปหาพี่ยัดแน่นอนกับรถ Honda คันใหม่ของพี่ยัด
ได้
โอเคตามนั้นเจอกัน
เจอกูก็ค่อยๆขับนะอย่าจี้นะกูเพิ่งขับเกียร์กระปุกไม่แข็งแรง
ไอ้สัตว์
อย่าจี้นะ